โอ้ย
ตังค์ให้พวกมึงแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องปิดแล้วไอ้เหี้ยหมดไปแล้ว 2,000 แล้วเนี่ย ไอ้ถ่ายด้วยวะ นะครับ เล่นก่อนเลยก่อน
ชื่อเกมอะไรครับอันนี้ชื่อเกมอะไร
นะเขาเรียกว่า ลูกบอลพาเฮ <laughs> คิดเมื่อกี้นี้
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่คืออะไรก่อนจะมีช่องก่อนจะมีช่อง
จริงๆมีช่องรางวัลใหญ่ตรงกลางเนี่ยเป็นช่องแบบวินเลย วิน คนที่ได้วินเนี่ยจะได้300 บาท สดใสสดใส300 บาท นี่
สาธิตเดี๋ยวให้ พี่บอยสาธิตก่อนในการเล่นให้คนละกี่ลูกให้คนละกี่ลูก
ทุกคนต้องได้ลูกบอลไม่เกิน3ลูกแล้วแต่ อยากได้2ก็ได้ อยากได้2ก็ได้แค่200ไงอยากได้3ก็ได้500 3ลูกนี่มีสิทธิ์ได้500นะครับนี่300อันนี้อย่างละ100อย่างละ100เป็นทั้งหมด500 บาททุกคนมีโอ้โหแบบ รางวัลนี่แบบ
ลูกบอลคนละสามเม็ดมีคนละ3 เม็ด
อย่างพี่เอาสัก3 เม็ด
อ่ะ โอเค
เราสามารถลงได้พร้อมๆกันได้ไหม
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ว่าจะลงพร้อมกันเลย3 เม็ดทีเดียวก็ได้หรือว่าจะลงทีละเม็ดก็ได้
ลงทีเม็ดก่อนก็ได้นะ
นะครับอ่ะงั้นลองอ่านลองตัวอย่าง
sample
เงินเยียวยา
เนี่ยโอเค
เนี่ยเบอร์5อย่างนี้ผมทำเบอร์อะไร
เบอร์5 อ่ะถ้าอย่างเบอร์ 5 อ่ะเบอร์ 5อ่ะอย่างครับนี่
อันนี้ผมได้ 100 ครับ
sample นี่ sample ตัวอย่าง
เอาเหรอ
นะครับโอเค อ่ะ นะครับวิธีการเล่นคือแบบนี้สมมติพี่บอยโดนนะครับ
ครับ
คนที่จะพี่บอยไม่เป็นคนตักเองนะ
ให้คุณตายผม
ต้องให้เพื่อนเป็นคนตักให้
แล้วเพื่อน
เพื่อนคนไหนก็ได้แล้วแต่
ตามนั้น
ใครจะเริ่มก่อนดีกว่า แล้วแต่เลย คนสตาร์ทต้นแล้ว สีอะไรวะ อ้าวเผ็ดสุดด้วย
ซอสเผ็ด
อ่ะ
ไปลำบากเนี่ย อร่อยไหม
ไม่เผ็ดหรอก
เผ็ด ไหนอันไหนเงินอยู่ไหน
เงินอยู่นี่วินอยู่นี่ วินอยู่นี่300 บาท
ไม่เหรอไม่แต่ไม่เล่นก็ได้นะ ไม่เล่นทุกคนก็ได้นะเพื่อนเพราะว่าเราเล่นมา
สีป่ะเนี่ยเฮีย
สอง
ตัวอย่างเดียวนะ
เฮ้ยอย่าเก่งดิ เล่นมัน แน่นๆหน่อย
อ่ะครั้งที่สาม
โอ้3ลูกเยอะไปนะมีคนแบบลูกเดียวได้นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่แล้ว
อะไรวะอะไรวะ
ห้าอะไรวะอ้าว
บอกแล้วมันจับไปแล้วของอ่ะ
โอเค
มันได้เงินเยอะมากอันนี้คือ
เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเจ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 โดคนนี้นี่มากับดวงว่ะเฮ้ยมากับดวงว่ะเจ็ด
7โอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยแล้วแต่เลยจะหนีบกี่ตัวก็ได้นะ
ไม่สนุกจริงต้องหนีบไปเยอะ
เจบอกเมื่อกี้ลูกนี้ไม่น่าแบบว่าหนีบน้อยๆเลยไม่น่าหนีบน้อยๆเลยพี่ต้นเนี่ย
เฮ้ย
8โอ้ยสบายมายงมัสตาร์ใหม่แล้วแต่เอาช้อนใหม่ไปเอาช้อนที่ใช้แล้วก็ไว้นู่น
ยอด
ไม่โกรธกันใครโกรธกัน
รสชาติมัน
สวยแล้วเนี่ย
สามครับ
ครับ
เฮ้ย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  เบอร์หนึ่งนะครับ
เฮ้ย
จะโกรธกันนะ รสชาติอร่อยยังมันหวานนิดนึงใช่ไหม เนี่ย
มือ
เย้
เอาเลยอ่ะเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนอ่ะเล็งก่อนอยากได้อะไร
สั่งซื้อเบียร์มา สนุกเลย
เล็ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เบอร์หกอะไรครับ
เบอร์หกเอาแป้งโอ้ย
ทำไงอ่ะจับเลยเนี่ย
ก็คือ
ทำไงจับเลยเนี่ย
ก็เอามือมึงใส่มืออ่ะให้มอสนั่นเองมึงใส่มือมึงเทใส่มือให้มอส
เดี๋ยวมอสทำไง
แล้วมอสก็ปัก
ตัวเอง
ปักเองดิ
เฮ้ย
เฉยๆโอ้ยเล่นได้เยอะด้วยเนี่ย
ไม่ทำตัวเองเหรอ
ก็แล้วแต่มอสอ่ะ
เอาให้เกิดมึงปาดสวนขึ้นจมูก เกิดเอาให้เกิด
จังหวะนี้ต้องได้คอนเทนต์แล้ว
จบเลย
โอ้ จะปาดตัวเอง
ก็เป็นคนเทให้ สัมผัสกัน สัมผัสกัน ลูกท้ายลูกท้ายนะ
ยัง
ได้
ลงดิ
อ้าว ได้เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นอ่ะ
จอนี่ปาดสวน
หวังพึ่งดูว่า
โอ้โหยอดยอดยอด
เอ้ย
เฮ้ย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 มาว่ะ
ไปไกลนะ
สอง
อ๋อ นี่
เอาเลยทั้งขาวทั้งหมีเลย
เจ็บปะวะ เจ็บปะ ไม่เจ็บแล้วเอาสองอันรอ
โอเคขอบคุณครับ
อะไรเนี่ย
เชื่อว่าจริงๆพี่เป็นคนที่ดวงดีมากตั้งแต่เล่นแบบเกี่ยวกับพวกอบายมุข <laughs> ที่เคยมาในอดีตนะตอนนี้เลิกแล้วนะต้องเป็นคนดวงดีมากๆ
อ่ะดูอ่ะ
ไม่มั่นใจเลยว่ะ
อ้าวโอ้ย
โอ้
เบอร์หนึ่งอ่ะ
โหเบอร์หนึ่งเฮียแล้วไง
อ่ะช้อน โอ้ยเล่นโอ้ยนิดหน่อยอ่อนนะ
พี่บอย
อ่ะ
เราเขียวเยอะมาก แล้วเขียว หวานเจี๊ยบ
อ่ะลุยสองลุยสอง
เหลี่ยมไปเลย โดนว่ะเฮ้ย
ไอ้ที่เดิมก็เดิมสาม
แม่ อ้าว
ร้อยนี่ออกไป โอ้ยออกไป200แล้วออกไป200แล้วเว้ยรอบนี้
200นี่ใครวะ
200 นะครับไอ้ต้นร้อยได้ไปร้อยไง
อาจจะสามนี้พี่เป็นผู้รอดตาย
เดี๋ยวถ้ามึงเข้าวินเนี่ยมึงได้เพิ่มอีก200นะครับ
อุ้ยเจ็ด
เจ็ด โอ้ยบอกเตยอย่าน้อยนะเตยอย่าน้อยอันเนี้ยไม่เจ็บ
จะเจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บหรอกอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเจ็บเตย
พี่บอย ไม่เอาเจ็บแน่นอนหนีหูก็ได้
โอ้
3 เมตร
ไม่อยากได้ตังค์อ่ะ ไอ้นี่เหรอเอาทำไมอ่ะ
หนึ่งนะคะ
เอากับข้าวลงเหรอ
ชอบนะ
อ้าวแดง เตย
หนูบอกว่าหนูไม่อยากได้ชาเขียวแล้วหนูก็ได้
โดนไปหนึ่ง ชาเขียว
นี่กินง่ายกว่าเลย กินน้ำนี่นะ
จะได้สนุกขึ้น
อร่อยไหม กินแล้วนึกถึงญี่ปุ่นเลยอ่ะ Made in Japan
คนเร็วเลย
สาบคอเลยค่ะ
อ่าฮะ
อ่ะลุยสอง
ต่อไปจ้า
โอ้ย โอ้ย
300
เอาเงินไปถือก่อนเงินไปถือก่อน ยังเดี๋ยวมีอีกมีอีก้
โอ สุดยอดเลยว่ะ
เอาอีกสักประมาณแบบ
ถ้าเตยได้ตกอีกก็ได้300นะ
เหลืออีกหนึ่งลูก
เหลือแบ่งไว้คนอื่นเขา
เติมเงินด้วยสัตว์ ช่วยกูเติมเงินด้วยเฮีย
หนัก
8อ้าว
อ้าวสาม
สอดมาสอดเบอร์
8 8
แปด
แปดเหรอว้าย
8 โอ้ย รักมากรักมาก
ที่รักน้อยที่สุด ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
ร้อย
โอ้
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ย รักมี
ไปเลย ทำไมต้องเขย่าเนี่ยลูกเหมือนเดิม
มันก็เหมือนเดิมนะ
อ้าวเฮ้ยไปทางนี้สิไปทางนี้
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอาก่อนเดี๋ยวให้100อ่ะมี แล้วอีก100โอ้ย
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ใช่ไหมโอเค
แล้วแต่
อันนี้ไม่ต้องเดาแล้วได้300แล้วอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ชิวๆ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ เบอร์3
เบอร์ 3อะไร
3
7 100เลย
คะ
400โอ้ยสุดยอดเลยว่ะไอ้แดง
โอ้ย
โอ้ยแล้วคุณได้เบอร์5คุณสุดยอดเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่กลัวมันจะได้
อันนี้ไม่ได้อะไรนะคะ ของนี้มาแล้ว
โอ้ย8
หมดขวด
กินได้เลยมา
ต้องกินช้อนเต็มอ่ะ
นี่ไงช้อน
เมื่อกี้นี่ครึ่งช้อนเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขมด้วยขมด้วย
อะไรวะโอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
เล็งก่อนก็ได้แล้วแต่เอาสบายใจเลย
เฮ้ยมาแล้วเอ้ยเบอร์3เลยวะ
เฮ้ย
โคตรดีเลยว่ะ
โอ้ย
โคตรดีเลยว่ะ
ร้อยแล้ว
โอ้ยแม่ง ดูแข็งว่ะดูแข็งว่ะ
โอ้ย โอ้ยแข็งมากเลยเนี่ย โอ้ย ไอ้ห่ามาไข่แดงเลย
เบอร์ 8 โอ้ เฮ้ย
มาแบบเดียวไข่แดงเลยอ่ะ
โอ้โห โชว์หน่อยโชว์ช้อนหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห
เฮ้ยเอาขึ้นจมูกดิเอาขึ้นจมูกจูดดิ
อย่านะอย่านะ
มันนัดยาอยู่บ้านอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยนี่
โอ้โห
คลิปนี้รับรองคนดูประมาณ10,000 กว่า
เฮ้ยจริงเลย
โอ้
โอ้ยเบอร์3
ย 100 บาท
สุดยอดเลยว่ะ
โอ้ย
โอ้ยไม่ทำอะไรเลยดูแล้ว100 เฮ้ยช่อง 3 ไม่ดีแล้วว่ะ
โอ้ยไอ้ทำไมชอบหลังๆมานี่ตังออกตลอดเลย
เฮ้ยคนนี้นี่
อ้า
โอ้
ว
ยเบอร์ 8 มาสตาร์นะครับ
นี่อ่ะ ผมจัดการให้เพื่อน
ได้เยอะว่ะ
มาสตาร์
ช้อน
นะครับโอ้
เนี่ยแนะนำอย่า
เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะมา
ไอ้ยัง
อ้าว
นี่ไงนี่เติม
โอ้นู่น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 เลย เจโด200โอ้ย โอ้โห พี่บอยเอาเติมเร็ว
แดงเอาเศษมา100
เอาเติมหน่อย
เอาไปเลยเอาไปหนูเลย
ไม่ได้ว่ะ
เบอร์สามโอ้ยเบอร์สามเลย
ไอ้ตรงนี้
แล้ว โอ้ย เบอร์สามโอ้โหแม่ง
ไอ้เบอร์สามที่ออกบ่อยมากเลยเนี่ย
สุดเลยว่า อย่าบอกนะ โอ้ยเบอร์หก โอ้ย โอ
โอเค้
ยน่ารักทีเดียวกัน โอ้มีอย่างนี้ด้วยโอ้ย
โอเคลูกสุดท้าย
ก็มากกันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เบอร์หนึ่ง
อ้าวชาเขียว
โอ้โห
ชาเขียว
อันนี้สุดๆแล้วเนี่ยโอ้โหนี่อร่อยเลยอร่อยล้ำอร่อยล้ำบอกตรง เนี่ยแข่งเด็กญี่ปุ่นช่วงกันแล้วช่วงญี่ปุ่น
ไม่ต้องกินเยอะ
ชาเขียวเหมือนกินลูกอมชาเขียว
บอกว่าเมื่อกี้พี่ทำไอซ์อ่ะเบามากเลยนะพี่ไม่ได้ทำไอซ์แรงด้วย
โอ้ถูกแล้ว ใช่แต่คนทำไม่ได้ไอ้นะนี่คนทำคนนี้นะ
อะไรวะเนี่ย
เบอร์สอง
อ้าวบีบกี่อันก็ได้นะแล้วแต่หนูอ่ะ
ดีไปสามเลย
หนูดิพี่จ๋า
ดีไปเลย โอ้โห โอ้ตายแล้ว
โอ้ยเร็วเร็วโอ้โหคุณ
เจ็บอ่ะ
มีใครโดนอันใหญ่
เฮ้ยได้ตังค์แน่เลยอ่ะ
เฮ้ย อ้าวสาม
โอ้ ย
โอ้ยสามที่ออกบ่อยจังวะ
เฮ้ยทำไมวะ
ทำไมอ่ะ อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเบอร์แปด อ่ะสุดยอด
หนูตักใส่ช้อนหนูตักบีบใส่ช้อนให้ไปช่วยบีบไป โอ้ยน่ารักแล้ว
โอ้ย
ต่อไปตามหนูเล่น
โอ้กูเหงื่อซิบเลยเหงื่อแตกเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมีบอกสูตรกันด้วย
ไม่เหรอ
บอกว่าไปทำซ้ายหน่อย
เข้ามันจะมากไปแล้ว เฮ้ย
โอ้ย
สาม
โอ้ย
พี่จิ๊บไม่เล่นเก่า
อะไรวะเนี่ย
เลย
เฮ้ยกูเฮ้ยพอคอนเทนต์นี้คอนเทนต์ที่อยู่ตรงนี้ดีไหมบอย
โอ้ย
ว่าตรงนี้โอ้โห
ก็อยู่ในสูตรเนี่ย
จริงจังเลย
สี่
โอ้โห
โอเค
กล้องด้วย
โอ้ดูดิ
ไม่เอาเดี๋ยวมันปวดท้อง
โอเคอ่ะ
มีตังค์ให้พวกมึงแล้วไอ้เหี้ย
ปิดคลิปแล้ว
ไม่ต้องปิดแล้วไอ้เหี้ยกูหมดไปแล้ว 2,000 แล้วเนี่ย ดูว่าจะไม่มีอะไร
โดนลงโดนไหมล่ะครับ
น่าจะประมาณ 2,000 นะเนี่ยเหลือ100นึงเนี่ยลงทุนไป 2,000 กว่าคลิปเนี่ย
ก็ผม1,000
ผมไม่เอาเลยคลิปนี้ไม่ซื้อไม่น่าซื้อมาเลยไม่น่าซื้อมาเล่นเลยพอแล้ว ไม่ใช่ไม่เอาละแม่
เอาไปเก็บลงโต๊ะ อร่อยนะ
นี่เลย